ลานหน้าอนุสาวรีย์สัญญา ธรรมศักดิ์ ตั้งอยู่หน้าอาคารคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต งบประมาณที่ใช้ในการสร้างประมาณ หก ล้านบาท อนุสาวรีย์ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ จัดสร้างด้วยโลหะสัมฤทธิ์ขนาดสองเท่าตัวจริง ออกแบบและปั้นโดยนายวัชระ ประยูรคำ ประติมากร ด้านหลังของอนุสาวรีย์มีแผ่นจารึกประวัติ ห้า แผ่น เขียนโดยรองศาสตราจารย์นรนิติ เสถบุตร
แนวคิดในการสร้างลานหน้าอนุสาวรีย์สัญญาธรรมศักดิ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และกองทุนศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ได้ร่วมกันจัดสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ คนของแผ่นดิน ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคนดี และเป็นแบบอย่างในการกระทำความดีสำหรับอนุชนรุ่นหลัง และยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงคุณความดีของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์
ข้อมูลของผู้มาใช้สถานที่ วันที่ ห้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชีพ จุลมนต์ ประธานศาลฎีกา ได้โปรดมอบหมายให้นายธวัชชัย พิทักษ์พล อดีตประธานศาลฎีกา เข้าร่วมงานวันสัญญาธรรมศักดิ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในพิธีวางพานพุ่มอนุสาวรีย์ วางพานพุ่มในนามศาลฎีกา และในนามมูลนิธิสัญญาธรรมศักดิ์ ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์สัญญาธรรมศักดิ์ อีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้สถานที่ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้กำหนดเป็นนโยบายให้วันที่ ห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันสัญญาธรรมศักดิ์ เพื่อจัดกิจกรรมในการรำลึกถึงคุณความดีของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ และจัดกิจกรรมทางวิชาการอันเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยกำหนดจัดงาน ณ บริเวณอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ หน้าอาคารคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต เป็นประจำทุกปี
จากแหล่งข่าวมติชนออนไลน์ ลานหน้าอนุสาวรีย์สัญญาธรรมศักดิ์ มีการจัดกิจกรรมจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยที่ซึ่งไร้ความหวัง จากเหตุการณ์การยัดข้อหาการจับกุมผู้เห็นต่างทางการเมือง และการจับกุมเพื่อนแนวร่วมธรรมศาสตร์ และการชุมนุม นอกจากจุดเทียนไว้อาลัยกระบวนการยุติธรรมไทยแล้ว ยังมีการวางดอกไม้จันทน์ พวงหรีด จนไปถึงการเขียนป้ายข้อความถึงกระบวนการยุติธรรม
รูปนี้นะครับ เราได้ทำการตัดขอบพื้นที่สีดำออก เพื่อจะได้เพิ่มต้นไม้เข้าไป ให้ดูมีความสวยงามมากขึ้น จากที่ดูโล่งเกินไปครับ ส่วนรูปนี้เราได้ทำการใส่ไฟ แอล อี ดี ซ่อน เข้าไปในส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน เพื่อให้ดูสบายตาไม่แสบตามากจนเกินไป ส่วนรูปนี้คือเราได้ทำการตีเส้นถนนให้ชัดขึ้น แล้วก็ปลูกต้นไม้เป็นเกาะกลางถนน ส่วนวงกลมสีแดง คือต้นนกยูงฝรั่ง เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้หาข้อมูลเรื่องต้นนกยูงฝรั่งมาเพิ่มเติม ส่วนวงกลมสีเหลือง คือเราได้เอาเป็นไม้พุ่มมาใส่ คือต้นดอกเข็มสีขาวครับ
ต้นนกยูงฝรั่ง หรือที่ชาวธรรมศาสตร์เรียกกันว่า ต้นยูงทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย ที่ได้รับการพระราชทานมา ซึ่งต้นนกยูงฝรั่งที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทางกลุ่มเราได้นำไปใส่ตรงเกาะกลางถนนฝั่งซ้ายและฝั่งขวาดังรูปภาพ ฝั่งละสองต้น โดยด้านล่างได้มีการซ่อนไฟไว้เพื่อความปลอดภัยในยามค่ำคืน และสำหรับต้นดอกเข็มสีขาว ทางกลุ่มเราได้เลือกไว้ตรงเกาะกลางถนนเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ สำหรับความหมายของต้นดอกเข็มสีขาว หมายถึงความฉลาดหลักแหลม และเอาไว้ หรือสำหรับแทนความหมายของวันไหว้ครู ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆวันที่ ห้า เมษายนของทุกปี ซึ่งในบริเวณลานอนุสาวรีย์สัญญาธรรมศักดิ์ ได้มีพิธีของวันที่ ห้า เมษายนของทุกปี เพื่อรำลึกบุญคุณของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ หรือพิธีไหว้ครู